สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายจากแนวทางคนที่สิบสองเนาะวันที่สิบสองเป็นวันศุกร์จะเดือนเก้าจากกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเป็นมือแรกของสัปดาห์แล้วก็เป็นมือสุดท้ายของสัปดาห์ที่แอดจอยลงเนาะวันที่แปดนี่เป็นวันอาทิตย์อันนี้เขียนพ้นไว้ขออนุญาตแก้ไขใหม่ละค่ะวันที่แปดนี่เขียนเขียนไว้จะแต่ว่าบ่ได้ลงจ้ะเพราะว่าติดธุระก็เลยกลับไปต่างจังหวัดอยู่บ้านจ้ะก็เลยบ่ได้ลงแนวทางเลยหลายๆแนวทางเลยเนาะหลายแนวทางกันเลยที่เดียวจะบ่สิเป็นหุ้นเป็นฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยเนาะรัฐบาลไทยยังบ่ถึงมือออกผลเนาะฮานอยลาวพัฒนาสายหุ้นของเฮาโอ้โหหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะอ่ะมื้อนี้ก็กลับมาลงให้คือเก่าแล้วก็ตามเคยจะกับแนวทางของแอนจอยพารวยคือเก่าเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละค่ะน้องจะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละค่ะน้องจะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้น้องจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะสำหรับแนวทางของแอดจอยคือแบบนี้แหละจ้ะเวลาถ้ามีเวลาก็ลงให้ถ้าบ่มีเวลาก็บ่ได้ลงให้จ้ะนะช่วงที่ผ่านมากะกลับบ้านไปต่างจังหวัดหลายมื้อก็บ่ได้ลงให้จ้ะมีพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะคอมเมนต์ถามกันเข้ามาก็บ่ได้มีเวลาตอบจ้ะบ่ค่อยมีเวลาตอบก็เลยอาจสิตอบช้านิดหนึ่งมื้อนี้ก็ไล่ตอบเรียบร้อยอ่าสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางมื้อนี้กลับมาแล้วก็สิทยอยลงให้คือเก่าเนาะสำหรับแนวทางแต่ละแนวทางของเฮาจ้ะหากบ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเผื่อรอรับการแจ้งเตือนจ้าสำหรับมื้อนี้นี่เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันศุกร์เนาะที่สิบสองโอ้โหวันสุดท้ายเดือนวันสุดท้ายสัปดาห์วันสุดท้ายแล้วก็มื้อแรกของสัปดาห์อีกเนาะสำหรับแนวทางของจอยมื้อนี้โอ้โหอ่าเจอกันอีกทีคือจันทร์หน้าสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของที่หาที่ผ่านมาเดี๋ยวมาขอสรุปผลย้อนหลังนิดหนึ่งเนาะที่หานี่ให้จอยเขียนผลไว้จ้ะอ่าขอเขียนจะได้เขียนผลไว้เรียบร้อยก็ขอสรุปให้ก่อนละกันเนาะสำหรับวันที่หานี่ฮั่งเส็งรอบเช้าแนวทางนี่ให้เด่นสี่กับสามผลของรอบเช้าจ้าสองแปดห้าล่างสามสี่สำหรับรอบเช้าสามสี่คู่เด่นนอนมาเลยเนาะเต็มเต็มเลยจะสามสี่ถือว่ามาตรงๆเน้นพี่ตูโอ้โหของเฮามีแปดสี่เนาะมีสี่แปดสามแปดบนนี่เข้ามาแปดหานิดเดียวเนาะเบิ่งสำหรับหาแปดนี่คือมาเต็มเต็มเช้าบ่ายเลยเนาะคู่เด่นของเฮาจ้ะเนี่ยหาแปดเนี่ยตัวประกบคู่เนาะมาเสาสำหรับสามสี่ลานกับเขาคู่เด่นจะมาคู่เด่นนอนมาเลย สามสี่ตรงตรงจ้าเด่นสี่มาเด่นสามมาสำหรับรอบบ่ายให้เด่นหากับสี่ผลของรอบบ่ายเจ็ดเก้าแปดล่างสี่เจ็ดสำหรับสี่เจ็ดนี่เขาตรงตรงตัวเน้นจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งคนที่หาที่ผ่านมาเดือนเก้านี่ถือว่าเต็มเต็มเศร้าบ่ายเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จะได้ตามก็ถือว่าโอเคปังไปเนาะจากของมือนี้เนาะ สำหรับวันที่แปดนี่เป็นวันจันทร์บ่ได้ลงหายจ้ะ วันจันทร์วันอังคารวันพุธนี่ถือว่ายิ่งยาวมาเลยเนาะบ่ได้ลงหายเนาะจะมาโตกันวันที่สิบสองวันศุกร์เนาะ แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ รอลุ้นว่าจะสูตรของเฮาสีเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ คือเก่าจ้ะมีตัวมักคอยตามบ่มีตัวมักก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็ มีหลุดจ้าเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจ้ะสำหรับมื้อนี้ฮั่งเส็งของเฮารอบเช้านี่ให้เด่น แนวทางฮั่งเส็งวันที่สิบสองเอาผลของที่สิบเอ็ดเด้อจะมาคำนวณหาเลขเด่นของมื้อนี้จ้ะแนวทางแต่ละแนวทางก็สิประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ ฮั่งเส็งของวันที่ สิบเอ็ดนี่ผลน่าสิออกรอบเช้านี่สี่แปดห้าสี่หนึ่งเนาะสำหรับรอบบ่ายนี่ผลออกหกสามสองหลังเก้าสี่ผลน่าสิถืออยู่เนาะ ตามต่อฮั่งเส็งที่สิบสองรอบเช้ามื้อนี้เลขเด่นนี่ให้เด่นสองกับหนึ่งวิ่งลูดจ้ะ สองสี่ สองห้า สองแปด สองหกสองเก้า เด่นหนึ่ง แปด หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งสี่สำหรับรอบบ่ายนี่ให้เด่นสี่กับสาม วิ่งลูด สี่หนึ่ง สี่สาม อ้าวบ่แม่นบ่แม่นสี่สามเด้อพี่น้องจะเบิ่งผิดจะเบิ่งผิดอ่ะสี่หนึ่งสี่หกจ้าโอ้ย เขียนผิดแล้วเนี่ย สี่หนึ่งสี่หกเนาะ ตามด้วยสี่แปด สี่ห้า สี่เจ็ดละกัน สำหรับเด่นสามจ้าอ่านี่สามสี่อยู่นี่ สามหนึ่ง สามหก สามแปด สามเจ็ดจ้ะ อันนี้คือสี่หกเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับโตเน้น รอบบ่ายเด่นสามเน้นสามสี่สามหก สำหรับเด่นสี่เน้นสี่แปด สี่เจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งหก เด่นสองรอบเสาจะสองสี่กับสองเก้าสำหรับโตเน้นจ้า อ่าโอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ก็คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเช้าบ่ายละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้าสวัสดีจ้า